คุณโคบอกทักครับไข่มุกน้อยนะคะเนาะเป็ดเปาแฟมิลี่สวัสดีค่ะพี่เล็กนะคะคุณตูนบอกสวัสดีพี่เล็กบิวตี้นะคะเป็ดเปาแฟมิลี่บอกน้องระดาสวัสดีค่ะค่ะเกดน่ารักบอกเกดน่ารักแวะมาทักทายส่งกำลังใจค่ะนะคะก็รับกำลังใจจากน้องเกดน่ารักนะคะขอบคุณมากๆนะคะเห็นเปิดบ้านก็เข้ามีลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะเนาะมันก็เป็นไปได้ค่ะแม่ทิพย์เนาะหรือว่าระบบอาจจะมองว่าที่ภาพการ์ตูนที่ในเสื้อของดิออนนะคะคือช่วงที่ดิออนเหลือประมาณ ดิออนได้มีเพื่อนประมาณ 4,000 กว่าเนาะแล้วก็เพื่อนก็มาช้ามาช้าอะไรดิออนก็ใช้แฟนเพจทักทายค่ะน้องตูนนะคะเนาะก็ทักทายกับคุณตูนชยนัทนะคะเนาะยายอ้วนพาเพลินก็ทักทายธัญญาแฟนเพจสวัสดีจ้านะคะเนาะ ยาวกันไปแบบยาวๆเลยนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะทุกคนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะก็เนาะทักทายส่งกำลังใจเติมพลังบวกให้กันก่อนเที่ยง 3 โมงนะคะเนาะตูนชยนัทสวัสดีน้องต้นนะคะเนาะยายโซแฟนเพจก็สวัสดีทักทายพี่เล็กบิวตี้สวัสดีค่ะตูนชยนัทสวัสดียายโสนะคะขอบคุณมากๆนะคะหลังจากที่เนาะวันนี้ก็เนาะเหมือนเป็นการมาเล่าสู่กันฟังนะคะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะใช่หรือไม่ใช่อะไรแบบ เนาะของน้องต้นแจ้งมาว่าเป็นอะไรเอ่ยเป็น ละเอียดอ่อนหรือว่าเป็นภาพความรุนแรงเนาะแต่ค่ะแม่ที่แฟนเพจก็สวัสดีค่ะทักทายกับแม่อ้อยฉลวยแฟนเพจนะคะเนาะแม่อ้อยฉลวยแฟนเพจบอกคุณย่ากับเพื่อนซีสีขาทักทายค่ะนะคะเนาะ ยายนางคนงามนะคะเนาะพี่มนแฟนเพจสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณพี่มนขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่มนแฟนเพจนะคะเนาะยายโซแฟนเพจทักทายนะคะทุกสาขาอาชีพมีคุณค่าในตัวเองอยู่ทุกอาชีพเลยเนาะทุกอาชีพเลยนะคะเนาะอาชีพที่สุจริตอาชีพที่เราจะสามารถทำเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ดิออนคิดว่าไปให้กำลังใจเพื่อนเข้าไปคอมเมนต์ทิ้งคอมเมนต์ไว้2คอมเมนต์3คอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนกลับ มาเยอะนะคะเนาะดิออนได้เนาะ แม่ทิพย์แฟนเพจสวัสดีแม่ริสวัสดีค่ะนะคะเพจสุทธิสอนก็สวัสดีครับทักทายกับแม่ทิพย์แฟนเพจนะคะเนาะก็แฟมิลี่สวัสดีค่ะขวัญทัศนีคุณขวัญทัศนีสายบุญนะคะเนาะคุณขวัญทัศนีสายบุญฮัลโหลฮัลโหลบ่าวแอดค่ะนะคะเนาะสวัสดีรถตู้ซิ่งก็สวัสดีคุณทัศนีสาย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dion Channel ค่ะก็สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเนาะวันนี้วันหยุดแม่ที่แฟนเพจสวัสดีค่ะนะคะวัชริยาชาแนลสวัสดีค่ะทักทายกับน้องระดาแฟนเพจนะคะยายนางคนงามบอกกอดป้าดาวนะคะเนาะพูดเรื่องค่ะแม่ตุ้มนะคะเนาะด้านฐานุทองภูสวัสดีค่ะแม่ตุ้มนะคะเนาะก็ทักทายกับแม่ตุ้มด้วยนะคะเนาะก็ทุกวันนี้ก็เนาะก็มีถ้ามีเวลาปกติถ้าเกิดเราแบบนี้เขาจะให้เราเข้าระบบใหม่เนาะเราก็จะต้องไปเข้าที่โปรไฟล์ของตัวเองก่อนแล้วค่อยมาเข้าที่เพจของเราได้นะคะเนาะก็อันนี้มันเป็นการ์ตูนที่แบบการ์ตูนทั่วไปค่ะแม่ทิพย์ไม่ได้เป็นการ์ตูนที่แบบเป็นแบรนด์ดังๆที่มีลิขสิทธิ์นะคะเนาะอาจจะราดเป็นหลักนะคะเนาะยายอ้วนพาเพลินก็ส่ง อุ้ยกาแฟมาให้ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะชอบเลยนะคะเนาะสำหรับกาแฟนี่ต้องดื่มทุกเช้าค่ะนะคะก็ขอบคุณมากค่ะแม่ตุ้มเนาะยายออนขอคืนเวลาให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ ทักทายปุ้ยปุ้ยสวัสดีจ้านะคะเนาะตูนเชนะสวัสดีพี่ธัญญานะคะมนุษย์ป้ามาร์เก็ตก็สวัสดีค่ะอิมลาไข่มุกน้อยนะคะธัญญาแฟนเพจก็บอกว่ามาส่งกำลังใจคนนะคะณฐานุทองปูก็สวัสดีแม่จันคนสวยนะคะก็ทักทายเป็นกำลังใจกันนะคะเนาะก็นี่แหละตัวนั้นแหละพี่ก๊อฟ เดี๋ยวมนุษย์ป้ามาร์เก็ตสวัสดีค่ะ สวัสดีป้าหยกมนุษย์ป้ามาร์เก็ตนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะป้าหยกปุ้ยปุ้ยบอกสวัสดีคุณ สวัสดีให้กำลังใจเพื่อนเข้าไปคอมเมนต์ทิ้งคอมเมนต์ไว้2คอมเมนต์3คอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนกลับ มาเยอะนะคะเนาะดิออนได้มีสีสันบ้างใช่ไหมคะเนาะอยากเป็นสีสันเหมือนกันนะคะเนาะ อยากเป็นสีสันให้กับเพื่อนๆได้มีกำลังใจด้วยเหมือนกันนะคะเนาะแต่ว่า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dion Channel ค่ะก็สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเนาะวันนี้วันหยุดละเอียดอ่อนอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าระบบแจ้งมาว่าเป็นภาพความรุนแรงนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นการมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะคะก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะเคลือบแฝงอะไรนะคะเนาะก็เป็นการเล่าสู่กันฟังตอนเราเป็นเด็กตอนสมัยก่อนเนาะไปนากับคุณแม่เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะเนาะไปนากับคุณแม่ตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5เลยนะคะเนาะสำหรับเมื่อก่อนนะคะถ้าเกิดใครจะใช้แบบในรูปแบบของการดำนานะคะเนาะ สตาร์รุ่งเรืองสวัสดีจ้าทุกคนนะคะยายอ้วนพาเพลินก็สวัสดีจ้าทักทายกับสตาร์โซนนะคะยายไทยพาล้อแฟนเพจทักทายน้องระดาแฟนเพจสวัสดีค่ะนะคะบางครั้งนะคะเนาะบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะให้เราปัดหน้าจอสวัสดีจ้านะคะเนาะ น้องระดาเนาะลองดูถ้าเกิดแบบเพื่อนเพื่อนในคอมเมนต์ของเรานะคะเนาะอ่าน ภาพนิ่งก็ ทักทายกับน้องนุชผ่านยังคะนะคะเนาะน้องนุชผ่านหรือยังนะคะเนาะแม่แพรวอำไพรดวงเว้าถามน้องนุชนะคะเนาะอำไพรดวงเว้าสวัสดีตอนเราเป็นเด็กตอนสมัยก่อนเนาะไปนากับคุณแม่เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะเนาะไปนากับคุณแม่ตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5เลยนะคะเนาะสำหรับเมื่อก่อนนะคะก็เล่าวิถีชีวิตชนบทบ้านเรานิดนึงนะคะเนาะก็มีโอกาสก็อยากจะเนาะแบบเหมือนเป็นการแบบสืบสานสืบต่อกันต่อไปนะคะเนาะเพราะว่าดิออนคิดว่าตอนไลฟ์สดที่โดนลบ ของดิออนไม่ได้แจ้งมาเป็นเนื้อหาละเอียดอ่อนนะคะเนาะกับการไลฟ์สดนะคะของดิออนแจ้งมาคือมีภาพนะคะก็สวัสดีนะคะน้องนุชขอบคุณมากๆค่ะแม่ใหญ่เพนก็สวัสดีค่ะแม่ทิพย์นะคะเป็ดเป่าแฟมิลี่บอกส่งกำลังใจค่ะขอบคุณกำลังใจจากน้องนุชเป็ดเป่าแฟมิลี่ด้วยนะคะตูนเชยนะสวัสดีป้าหยกนะคะมนุษย์ป้ามาเก็ตสวัสดีค่ะแม่ใหญ่เพนนะคะอีหลาไข่มุกน้อยก็ไหว้แม่ใหญ่เพนค่ะมนุษย์ป้ามาเก็ตสวัสดีค่ะคุณเดือนผ่องปุ้ยไปกับเพื่อนๆไม่ได้ทุกคนนะคะเนาะอันนี้เราเข้าใจกันนะคะเนาะวัชริยาชาแนลสวัสดีค่ะน้องสาวคนสวยสวัสดีพี่วัชริยาชาแนลค่ะก็เลยทดลองเพราะว่าฉากหลังของดีออนก็ฉากแบบนี้ทุกวันนะคะเนาะแบบนี้ทุกวันเพราะว่าดีออนไปไลฟ์สดที่อื่นไม่ได้นะคะเนาะแม่ที่ พี่เดือนผ่องสวัสดีทักทายกับมัมไพรดวงเว้าสวัสดีค่ะตูนชัยนะสวัสดีนะคะทักทายกับพี่เดือนผ่องนะคะพี่เดือนผ่องก็สวัสดีทักทายสวัสดีค่ะคุณณัฐานุชนะคะเนาะน้องระดาแฟนเพจทักทายต้นออดิโอแฟนเพจสวัสดีค่ะพี่เดือนผ่องทักทายกับต้นออดิโอแฟนเพจสวัสดีค่ะต้นออดิโอแฟนเพจทักทายมนุษย์ป้ามาเก็ตสวัสดีครับมนุษย์ป้ามา แม่อ้อยฉลวยแฟนเพจบอกทักค่ะน้องหนูนี่นะคะเนาะป้าดาวแฟนเพจทักทายจ้ากับเบาแอดแฟนเพจนะคะคุณย่ากับเพื่อนซีสักเท่าไหร่หรือเปล่าอันนี้เดียวก็ไม่แน่ใจนะคะเนาะยายไทยพาล้อแฟนเพจสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจจ้าสวัสดีค่ะคุณยายไทยพาล้อแฟนเพจขอบคุณมากๆเลยนะคะสิริชัยแฟนเพจสวัสดีค่ะผม แม่อ้อยฉลวยทักทายบ่าวแอดทักค่ะนะคะเนาะน้องระดาแฟนเพจก็ทักทายพี่สวัยสวัสดีค่ะนะคะเนาะเพจสุทธิสอนก็สวัสดีครับทักทายกับแม่อ้อยฉลวยด้วยนะคะเนาะแม่ริก ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็แล้วแต่ระบบแล้วแต่เจ้านายจะพิจารณาเลยจริงๆนะคะเพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนาะสวัสดีค่ะยายอ้วนพาเพลินนะคะเนาะยายโสแฟนเพจสวัสดีค่ะเพื่อนๆรอบห้องนะคะเนาะปุ้ยปุ้ยก็สวัสดีค่ะยายโสนะคะโทนอริโอแฟนเพจสวัสดีครับผมมีลาไข่สวัสดีแม่ที่แฟนเพจนะคะเนาะยายไทยพาล้อแฟนเพจสวัสดีค่ะเพจสุทธิสอนนะคะเนาะนาฐานุทองภูสวัสดียายไทยเพื่อนสาวนะคะเนาะแม่เนาะคือจะใช้วิธีแบบดำนาอย่างเดียวจะไม่นิยมหว่านกันเนาะไม่เหมือนทุกวันนี้นะคะเนาะก็ตอนตื่นเช้ามาก็ไปนาแต่เช้าเนาะแต่บางอาชีพบางสาขาหรือว่าก็ไม่ได้มีวันหยุดวันอาทิตย์วันนี้นะคะบางอาชีพก็คือไม่มีวันหยุดเลยเหมือนสวัสดีครับแม่ใหญ่เพนนะคะคุณตูนบอกน้องระดาสวัสดีค่ะลาไข่มุกน้อยทักทายน้องระดาค่ะพี่เล็กบิวตี้ส่งกำลังใจค่ะรับกำลังใจจากพี่เล็กบิวตี้นะคะยินดีด้วยนะคะเนาะแม่ที่แฟนเพจสวัสดีค่ะคุณขวัญทัศนีนะคะเนาะเพจสุทธิสอนก็สวัสดีครับน้องระดาแฟนเพจด้วยนะคะน้องก็ทักทายกันนะคะเนาะ เจอช่วงโซนนะคะยายไทยพาล้อแฟนเพจทักทายน้องระดาแฟนเพจสวัสดีค่ะนะคะบางครั้งนะคะเนาะบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะให้เราปัดหน้าจอละเอียดอ่อนอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าระบบแจ้งมาว่าเป็นภาพความรุนแรงนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นการมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะคะก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะเคลือบแฝงอะไรนะคะเนาะก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะทุกสาขาอาชีพมีคุณค่าในตัวเองอยู่ทุกอาชีพเลยเนาะทุกอาชีพเลยนะคะเนาะอาชีพที่สุจริตอาชีพที่เราจะสามารถทำเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ดิออนคิดว่าหนูนีใจดีสวัสดีค่ะคุณดีออนนะคะน้องก็สวัสดีค่ะหนูนีใจดีขอบคุณมากๆเลยนะคะโตนอดิโอแฟนเพจสวัสดีค่ะพี่ตูนนะคะหนูนีใจดีสวัสดีค่ะคุณตูนนะคะเนาะหนูนีใจนะคะเนาะตอนนี้ก็ยังพอเห็นอยู่นะคะก็ชอบนะคะดีออนชอบแล้วก็ทำให้ตัวเองนึกถึงตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็กคิดถึงตอนเมื่อกันเลยนะคะเนาะสำหรับวิถีชีวิตคน ชนบทบ้านเราเกี่ยวกับการทำเกษตรเกี่ยวกับการทำนาเมื่อก่อนนะคะแต่เดี๋ยวนี้เนาะคือถ้าเกิดทำหมดแล้วไงน่ารักป่ะสวัสดีจ้านะคะเนาะแม่ใหญ่เพนทักทายล่ะไข่มุกน้อย สวัสดีลาไข่มุกน้อยนะคะเนาะชื่อตุลแล้วไงนะทักมาสวัสดีค่ะลาไข่มุกน้อยนะคะมันนะคะแต่ถ้าเกิดกรณีที่เราจิ้มเข้าไปคือเหมือนเขาจะให้เราเข้าระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะเราก็จะเสียสิทธิ์กับการใช้เซรั่มไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะเนาะหรือว่าเรายังไม่มีรายได้ไม่ได้การตั้งค่าอะไรแบบนี้ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนเรามาเนาะตัวนอริโอแฟนเพจบอกเป็นเนื้อหาละเอียดอ่อนค่ะที่สอนสวัสดีครับสวัยรุตู้ซิ่งนะคะสวัยรุตู้ซิ่งก็สวัสดีครับคุณสิริชัยด้วยนะคะเนาะก็ทักทายกันนะคะเนาะส่งกำลังใจให้กันเติมพลังบอกให้กันหรือว่าการมาให้กำลังใจดีออนนะคะผ่านการไลฟ์สดย้อนหลังหรือว่าการรับชมคลิปหรือว่าเป็นการคอมเมนต์ให้กำลังใจอะไรทุกก็ก่อนเที่ยงนะคะเนาะก็สำหรับดีออนนะคะเนาะแม่ที่แฟนเพจก็ทักทายเยโสแฟนเพจสวัสดีค่ะโต้นอริโอแฟนเพจบอกแม่ที่แฟนเพจสวัสดีครับผมนะคะแล้วก็รถเข้าไปในเมืองไปส่งลูกสาวเรียนพิเศษครับนะคะก็ตามสะดวกเลยนะคะเนาะคุณสิริชัยขอบคุณมากๆค่ะยายไทยพะล้อแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณสวัยนะคะแม่รีแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณเล็กนะคะเพจก็สวัสดีค่ะคุณน้ำไพรนะคะคุณปิยวัฒน์ดีจ้าน้องระดานะคะพี่เล็กบิวตี้สวัสดีค่ะคุณปิยวัฒน์นะคะน้องระดาแฟนเพจก็สวัสดีค่ะพี่นุชนะคะปิยวัฒน์ค่ะนะคะก็สวัสดีทักทายกับแม่อารินะคะเนาะหนูนีใจดีสวัสดีค่ะน้องระดานะคะบอกแอดแฟนเพจบอกแม่อ้อยสวัสดีครับน้องระดาแฟนเพจทักทายคุณจะแก้ไข